www.เราไม่ทิ้งกัน.com อุตตมะชี้พรก.กู้เงินคือพรก.เราไม่ทิ้งกันจ่ายเงินแล้ว15ล้านคนสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมาพบกับเราอีกแล้วนะคะวันนี้ทางเราก็จะมาแชร์ข่าวสารทางด้านมาตรการเยียวยานะคะและก่อนที่จะไปฟังข่าวสารก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ www.เราไม่ทิ้งกัน.com อุตตมะชี้พรก.กู้เงินคือพรก.เราไม่ทิ้งกันจ่ายเงินแล้ว15ล้านคน www.เราไม่ทิ้งกัน.com นายอุตตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าเศรษฐกิจของประเทศไทยได้รับผลกระทบอย่างหนักจากวิกฤตโรคระบาดจึงทำให้รัฐบาลต้องทยอยออกมาตรการต่างๆมาช่วยเหลือ ผ่านพระราชกำหนดพรก. 3 ฉบับที่กำหนดวงเงินกู้และ รอบมาตรการ การเยียวยาเงิน 1.9 ล้านล้านบาท หรือมีชื่อเต็มๆว่าพรก.ให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจสังคมที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคโควิด -19 พ.ศ. 2563 ทั้งนี้รัฐบาลพยายามใช้เงินช่วยเหลือในกรอบงบธรรมดาแล้วแต่ไม่เพียงพอจึงจำเป็นต้องออกพรก.เงินกู้ออกมาพร้อมอยากให้ประชาชนมองไปที่ความสำคัญและสิ่งที่พรก.นี้สามารถช่วยเศรษฐกิจของประเทศเช่นการให้เงินช่วยเหลือประชาชนที่ประกอบอาชีพอิสระในโครงการเราไม่ทิ้งกันซึ่งแจกจ่ายเงินแล้วทั้งสิ้น15ล้านราย การร่วมมือคือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อจ่ายเงินเยียวยาฝั่งเกษตรกรรวมไปถึงการช่วยเหลือผู้ประกอบการขนาดกลางและขนาดย่อย ผ่านวงเงินช่วยเหลือซอฟท์โลนวงเงิน 500,000 ล้านบาท ของธนาคารแห่งประเทศไทย และวงเงินรักษาเสถียรภาพทางระบบการเงินของประเทศอีก 400,000 ล้านบาทอย่างไรก็ตามอยากให้มองพรก.กู้เงินก็คือพรก.เราไม่ทิ้งกันโดยมาตรการระยะต่อไปที่กระทรวงการคลังรวมไปถึงธนาคารเฉพาะกิจของรัฐ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องวางแผนไว้จะเน้นไปที่การฟื้นฟูเศรษฐกิจ เมื่อวิกฤตโควิด-19 ผ่านไปแล้ว และยังจะใช้ประโยชน์จากข้อมูลประชาชนที่กระทรวงมีอยู่เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดโดยเฉพาะในเรื่องร้องทุกข์ต่างๆของประชาชน และนี่ก็คือข่าวสารทางด้านมาตรการเยียวยานะคะ ทางเราก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังข่าวสาร ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับท่านไหนติดตามข่าวสารในทุกวัน ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารในทุกวันนะคะ ท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องชาวไทยทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ